เนี่ยครับเพื่อนๆ ผมจะพามาดูกาวทาท่อ PVC หรือน้ำยาประสานท่อ PVC กระป๋องนี้กันนะครับผม พอดีผมจะทำการต่อท่อ PVC กับข้อต่อท่อนะครับ แล้วน้ำยาประสานท่อ PVC กระป๋องนี้นะครับ มันค่อนข้างจะหนืดนะครับเหนียวเลย เวลาที่เอาไปทาท่อ PVC เนี่ยรู้สึกว่ามันทายากนะครับ เพราะว่ามันเหนียวมันหนืดเกินไป คิดว่าถ้าปล่อยไว้อีกไม่นานก็อาจจะคงเหนียวมากกว่านี้ หรือว่าอาจจะแห้งไปเลยแน่นอน ซึ่งจริงๆนะครับ น้ำยาเนี่ยมันต้องใสแล้วก็เหลวแบบนี้เลยนะครับ จึงจะทำการทาท่อ PVC เนี่ยได้ง่าย ผมก็คิดว่าเพื่อนๆที่เคยใช้น้ำยาประสานท่อ PVC ทาท่อ PVC เนี่ยนะครับ อาจจะเคยเจอเคสแบบนี้ และเมื่อมันเหนียวหนืดเนี่ยใช้งานยากนะครับ บางคนเนี่ยก็อาจจะเอาทิ้งไปหรือว่า ไปซื้อกระป๋องใหม่มาใช้งาน ซึ่งถ้าใครที่มีกระป๋องน้ำยาประสานท่อ PVC ที่เหนียวหนืดหรือเกือบแห้งแล้วนะครับ ซึ่งยังมีอยู่ยังไม่ได้เอาทิ้งนะครับ ก็ลองนำมาแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกันกับผมก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะนำน้ำยาประสานท่อ PVC กระป๋องนี้นะครับผมมาแก้ไขปัญหากันนะครับ ผมจะทำให้ จากที่มันเหนียวหนืดแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้มันเนี่ยกลับมาเหลวมาใสขึ้น สามารถที่จะใช้งานทาท่อ PVC เนี่ยได้ง่ายขึ้น ซึ่งวิธีที่ผมจะทำการแก้ไขกันนะครับ ผมก็จะเป็นวิธีการแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ไม่มีอันตรายใดๆเลยนะครับ ผมก็ลองมาดูหรือว่าทำตามไปพร้อมๆกันก็ได้ครับ เริ่มต้นนะครับ ผมก็จะมาทำการต้มน้ำร้อนในหม้อนะครับ ซึ่งน้ำร้อนที่ผมใส่เนี่ยก็จะใส่ไม่เยอะนะครับ เราจะใส่ให้สูงจากก้นหม้อก็ประมาณสัก1ถึง1นิ้วครึ่งประมาณนี้ เราจะต้มน้ำเนี่ยให้เดือดปุดๆเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับน้ำก็เดือดแล้วนะครับ ก็มาปิดไฟเตาแก๊สกันก่อน แล้วผมก็จะเอากระป๋องน้ำยาประสานท่อ PVC ที่เหนียวหนืดเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปในน้ำร้อนๆนี่เลย เราจะทำการทิ้งกระป๋องเนี่ยเอาไว้ประมาณสัก10นาทีนะครับ ซึ่งน้ำร้อนเนี่ยนะครับผมจะช่วยทำให้กระป๋องกาวเนี่ยครับร้อน และน้ำยาประสานท่อ PVC ที่อยู่ข้างในนะครับ ก็จะเกิดการ ละลายตัวนะครับ โดยที่ไม่เสียสภาพคุณสมบัติกาวในการใช้งาน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเมื่อแช่ในน้ำร้อนแล้วนะครับผม น้ำยาประสานท่อ PVC ที่เหนียวหนืดเนี่ยจะเหลวใสขึ้นไหม ก็ได้เวลาแล้วนะผมก็เดี๋ยวคีบกระป๋องน้ำยาประสานท่อ PVC เนี่ยออกมาตั้งข้างนอกก่อน ลองเอาไม้มาเขี่ยดูนะครับ นี่เลยครับผมโอเคเลยครับผมได้ผลดีเลย น้ำยาประสานท่อที่เหนียวหนืดเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็เหลวใสเรียบร้อยแล้ว มาดูใกล้ๆกันนะครับผมนี่แบบนี้เลย วิธีนี้นะครับผมก็ถือว่าได้ผลดีเลยนะครับ แต่ว่าก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ก็แก้ปัญหาได้เลย เดี๋ยวผมก็จะไปทาท่อ PVC ให้ดูกันนะครับ เนี่ยครับผมทาได้ง่ายเลยนะครับ ทาแล้วก็ลื่นตามที่ เราต้องการเลยครับไม่เหนียวไม่หนืดเลยทาง่ายและเพื่อนๆนะครับใช้น้ำยาประสานท่อ PVC ในการทาท่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะนำไปเก็บนะครับเราจะต้องแกะพวกเศษคราบน้ำยาประสานท่อนะครับที่ ติดแห้งแข็งอยู่ที่ฝาหรือขอบกระป๋องเนี่ยออกให้หมดเลยแล้วก็ทำการกดปิดฝาเนี่ยให้แน่นสนิทนะครับแล้วก็นำไปเก็บนะครับแค่นี้เราก็ สามารถเก็บน้ำยาประสานท่อ PVC เนี่ยให้ใช้งานได้อีกนานแล้วนะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมที่เจอปัญหาน้ำยาประสานท่อ PVC เหนียวหนืดนะครับก็ลองนำวิธีการแก้ไขปัญหาในคลิปนี้ไปแก้ไขกันได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับซึ่งการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็อาจจะมีอยู่หลายวิธีด้วยกันก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ